เมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วนะก็มีข่าวนะแพร่ไปทั่วโลกโดยเฉพาะตามโซเชียลมีเดีย เกิดขึ้นที่ประเทศอเมริกาสวนสัตว์แห่งหนึ่ง นะเด็ก มากับพ่อแม่เด็กก็ประมาณสักขวบสองขวบ ก็ไปดูกอริลลานะ กอริลลานี่ในอเมริกาเขาไม่ได้ขังไว้ในกรงนะ เขาจะ ให้มันอยู่ในที่โล่งแล้วก็ยกพื้นสูงเพื่อให้คนเนี่ย ลงมาดูอันนี้ก็เพื่อให้ สัตว์เนี่ยมันมีอิสรภาพบ้างนะอยู่ในกรงนี่มันคับแคบ ทรมาน เดี๋ยวนี้ก็ มีการ ให้สัตว์เนี่ยไว้ในสภาพอย่างนั้นนะตามสวนสัตว์ อันเด็กนี่ก็เห็นกอริลลาก็ชอบนะแล้วก็คงจะ ปีนขึ้นไปชะเง้อนะปรากฏตกลงมาตกลงมา กอริลลาตัวหนึ่งนะก็เข้าไป ชื่อฮารัมบีนะเด็กเนี่ยตกไปในเขาจะไปในคูน้ำนะไอฮารัมบีก็ไป ดึงเด็กขึ้นมา แล้วก็เล่นกับเด็กแล้วก็อาจจะเล่นแปลกๆหน่อยเช่น จับแขนเด็กลากไปลากมานะตรง ในคูน้ำนั่นแหละ อันนี้ดูภาพไม่ชัดพ่อแม่ตกใจมาก ก็เลย ไม่รู้ว่าไปขอหรือไปกดดันให้ พนักงาน นะที่ดูแลสวนสัตว์เนี่ยจัดการกับฮารัมบี ก็คือยิงฮารัมบีจนตาย เด็กปลอดภัยแต่ฮารัมบีก็กลายเป็นศพ อันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่นะเพราะว่า คนเขามองว่า เป็นการทำทารุณสัตว์ ทางเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ก็บอกว่าเนี่ยเขาต้องเอาความปลอดภัยของคนเป็นหลักสัตว์เป็นรอง แต่คนก็แย้งว่าฮารัมบีมันก็ไม่ได้ ทำอันตรายเด็กอะไรเลยนะมันกลับ เล่นกับเด็กด้วยซ้ำ เรื่องนี้มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะแต่ว่าลงเอยคนละแบบ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วพอดีเลย ที่ประเทศอเมริกาเหมือนกันนะเด็กประมาณสามขวบ นะก็ชะเง้อนะ ชะเง้อดู กอริลลาที่อยู่ข้างล่าง ปรากฏว่าตกลงมา ตกลงมา ก็มีกอริลลาตัวหนึ่งเป็นกอริลลาแม่ลูกอ่อนนะ มันยังมีมันยังมีลูกอ่อนอยู่บนหลังมันเลย ติดอยู่บนหลังนะลูกอ่อนนี่เกาะหลัง เจ้าตัวกอริลลาแม่นี่ที่ชื่ออะไรนะบีตวนจามั้งชื่อแบบแอฟริกา ส่วนใหญ่ชื่อกอริลลาจะเป็นแบบแอฟริกันนะ บีตวนจานี่มันเห็นก็ทำยังไงมันก็เข้าไป ไปจับเด็กแล้ว แล้วก็กอดเด็กเอาไว้ อย่างนุ่มนวล แล้วก็ อุ้มเด็กเนี่ยไปส่ง ไปส่งที่ประตูมันมีประตูกรงนะเพื่อให้เจ้าที่สวนสัตว์มารับ ในเหตุการณ์นั้นก็มีกอริลลาตัวอื่นมาด้วยนะแต่ว่าฮารัมบีเนี่ยนะไม่ใช่ฮารัมบีปิตวนจาเนี่ย นะ มันก็ เหมือนกับไปช่วยเด็กนะแล้วก็รู้ว่าเด็กต้องการความช่วยเหลือ ถ้าเด็กก็ปลอดภัยนะ ใครๆตอนนั้นก็คิดว่าเนี่ยเด็กคนนี้เรียบร้อยไปแล้วนะเพราะว่าเรามักจะมองว่ากอริลลานี่มันน่ากลัวตัวใหญ่มาก แต่ว่าบิตวนจานี่นะอ่อนโยนมากนะ เอาเด็กอุ้มเด็กไปให้เจ้าที่สวนสัตว์ ก็เป็นข่าวใหญ่นะ เพราะคนไม่คิดเลยว่ากอริลลาเนี่ยซึ่งเรามีสายตามีภาพว่าเนี่ยเขาน่ากลัวดุร้ายที่จริงไม่ใช่นะอ่อนโยน ฮารัมบีก็เหมือนกันนะคนที่เลี้ยงฮารัมบีมาตั้งแต่เล็กเนี่ยเขาก็บอกฮารัมบีมันเป็นกอริลลาที่น่ารัก แล้วก็ดูจากภาพนี่ก็คงอยากจะเล่นกับคนนะนะอยากจะเล่นกับเด็กแต่คนเรานี่ไม่เข้าใจนะไปคิดว่า สัตว์หน้าขนพวกนี้อันตราย นี่ถ้าคนที่รู้ประวัตินะ รู้ธรรมชาติของกอริลลาเนี่ยนะหรือว่ารู้ประวัติที่เคยเกิดขึ้นกับ เด็กสามขวบเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์คงจะไม่ยิงนะ ก็คงจะรอดูเหตุการณ์สักพักนะแล้วก็อาจจะพูดคุยกับฮารัมบีว่าเออเอามาเอาเด็กมาคืน เจ้าหน้าที่หรือคืนพ่อแม่ได้แล้ว อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะว่า บางทีมนุษย์เราเนี่ยกลัวนะกลัวมากเกินไป แต่ว่าไปแล้วสัตว์นี่มันมีเมตตามากกว่าคนอีกนะ เราไปคิดว่าสัตว์เดรัจฉานนี่มันไม่มีเมตตากรุณา แต่ข้อจริงเนี่ยมันอาจจะมีเมตตาโดยเฉพาะ สัตว์ที่มีความเป็นแม่อย่างไอ้บีตวนจานี่ก็เป็นแม่ลูกอ่อนนะที่อเมริกาก็มีสวนสัตว์ทำนองนี้อยู่นะมีกอริลลาตัวชื่อโคโค่นะโคโค่หรือโกโก้เนี่ยมันรู้ภาษาคนนะ แล้ววันหนึ่งมันก็ ทำท่าทำทางเอานิ้ว นะชี้ไปที่แก้ม หมายถึงอะไร หมายถึง หนวด หมายถึงสัตว์ที่มีหนวดนะ มันอยาก อยากมีแมวเป็นเพื่อนเล่นนะ มันสื่อสารบอกภาษา ด้วยภาษากายว่า อยากเล่นกับแมวนะ เจ้าที่สวนสัตว์ก็เอาแมวมาให้นะเป็นลูกแมวนะ โอ้โคโค่นี่มันมีความสุขมากเลยที่ได้เล่นกับแมว นะ ในเวลาจับแมวนี่ก็จะจับด้วยความอ่อนโยนบางทีก็เอาทิชชู่เนี่ย นะมาล่อให้แมวเนี่ยวิ่งไปนะ ไล่งับทิชชู่เนี่ย นะโคโค่มันก็มีความสุขนะเล่นกับแมวแมวตัวเล็กมาก บางทีอุ้มแมวแมวข่วนนะโคโค่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบโต้นะ ข่วนก็ข่วนไปนะ เข้าใจนะ อันนี้ก็แสดงถึงความมีเมตตาความรักนะของ ของสัตว์นะซึ่งตัวมันใหญ่มากนะแต่ใจเนี่ย นะมันอ่อนโยนนะ อันธรรมชาติของสัตว์เนี่ยนะมันก็มีความรักความเมตตาเหมือนกันบางทีอาจจะนึกไม่ถึงนะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความเมตตาคนหรือว่าสัตว์ต่างพันธุ์ หรือว่าพวกเดียวกันแต่ว่าไม่รู้จักกันก็ได้ เขาเคยทดลองนะเอาลิงนะหกตัวเนี่ยมาขังไว้ในกรง แล้วเวลาลิงจะกินอะไรนะอยากกินอะไรก็ต้องไป ต้องไปดึงคันโยกนะ ดึงคันโยกหรือดึงโซ่นะ ดึงโซ่ก็จะได้ของกิน แต่ทุกครั้งที่ลิงดึงนะ มันจะมีลิงตัวที่เจ็ด โดนช็อตโดนไฟฟ้าช็อตอยู่ใกล้ๆอยู่คนละกรงนะแต่เห็นกันนะ อยู่คนละกรงติดแต่อยู่ติดกันเนี่ย ดึงโซ่มากินอาหารทีไร ไอ้ลิงตัวที่เจ็ดก็จะร้องนะเพราะว่าโดนไฟช็อต บอกว่าลิงสี่ตัวเนี่ย เปลี่ยนเลยนะโซ่เดิมหรือคันโยกเดิมไม่เอาละ นะไปดึงโซ่ไปดึงคันโยกใหม่ ทั้งที่มีอาหารน้อยกว่า นะแต่ว่าไม่อยากจะให้เพื่อนซึ่งก็ไม่รู้จักนะ มันเจ็บปวด ลิงตัวที่ห้าเนี่ยปรากฏว่าไม่จับ ไม่จับโซ่ไม่ดึงโซ่เลย นะเป็นเวลาห้าวันคือยอมหิวนะห้าวัน เพราะไม่อยากจะให้เพื่อนเนี่ยเจ็บปวด ลิงตัวที่หกนี่ยิ่งกว่านั้นนะมันไม่แตะโซ่เลยไม่แตะคันโยกเลย สิบสองวันนะ ยอมหิวนะ ยอมอด เพราะว่ารู้ว่าหรือคิดว่าถ้า ไปจับโซ่เมื่อไหร่ดึงโซ่เมื่อไหร่เนี่ย นะเพื่อนก็จะโดนไฟฟ้าช็อตเจ็บปวด แล้วลิงเนี่ยมันมีน้ำใจนะบางที มันคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองซะอีก อยู่ในลิงนะถามว่าใครสอนลิงนะไม่มีใครสอนนะ แต่รู้เอง นะหรือจะเรียกว่ามัน มีสัญชาตญาณที่ฝังนะอยู่ในจิตใจมาตั้งแต่เกิดก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาบอกว่าเนี่ย เมตตาธรรมเนี่ยนะ มันคือมนุษยธรรมอย่างหนึ่งนะ หมายถึงว่าเมตตาธรรมก็คือธรรมะในตัวมนุษย์ ที่จริงมันก็มีในสัตว์ด้วย และสมัยนี้สัตว์จะมีมากกว่าคนก็ได้นะเพราะว่าคนเนี่ยชอบปรุงแต่ง คิดไปคิดต่างๆสารพัด ก็เลยเกิดความกลัว อย่างกรณี ฮารัมบีเนี่ยนะ คนไม่รู้จักก็กลัวนะ ยิ่งคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เห็นฮารัมบีไป ไปแตะไปอุ้มนะไปเล่นกับเด็กก็กลัวว่าเด็กเป็นอันตราย ก็เลยจัดการเก็บซะเลยนะ คนก็สงสารนะ นะคนก็ รู้สึก ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสัตว์ที่เป็นอันตรายมากกว่าใครเลยคือคนนี่แหละ ถ้าคนนี่เราคนเนี่ยเรานี่ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนนะ มันเป็นอันตรายมาก เขาเรียกมนุษย์ว่าเวนยสัตว์นะ หมายถึงว่าสัตว์ที่ฝึกได้ นะฝึกได้ ที่จริงสัตว์อื่นๆมันก็ฝึกได้เหมือนกันนะ จะเป็นหมาจะเป็นลิงก็ฝึกได้ นะฝึกให้มันรู้ภาษาก็ได้ ฝึกให้มันมีเมตตาก็ยังได้เลย อย่างฮารัมบีมันก็ถูกฝึกมาให้อยู่กับคนให้มันคุ้นเคยกับคนมันรักคนมาก นะสัตว์ก็เหมือนกันคนก็เหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ฝึกนะ มันก็ไม่ใช่เวนยสัตว์นะแต่ถ้าฝึกแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะมีเมตตากรุณาได้นะ ชนิดที่เรียกว่ายอมเสียสละตัวเองเพื่อ เพื่อชีวิตอื่นเพื่อสัตว์อื่นก็ได้นะอย่างพระโพธิสัตว์นี่ท่านก็ พร้อมที่จะสละ ในตาอวัยวะ ร่างกายหรือแม้แต่ชีวิตเนี่ยเพื่อช่วยเหลือ ไม่ใช่มนุษย์ด้วยกันนะแม้กระทั่งสัตว์นะอย่าง ในพระชาติหนึ่งเนี่ยก็เคย ยอม โดดลงไปให้แม่เสือเนี่ย กินตัวท่านเอง ตอนนั้นท่านเป็นฤาษีนะ เพื่อจะช่วยลูกเอาไว้แม่เสือมันจะกินลูกเพราะมันหิวมากนะเสือลูกเสือนี่ก็เพิ่งเกิด แม่เสือจะขย่ำลูก พระโพธิสัตว์เห็นก็ ต้องการช่วยชีวิตลูกเสือไว้ก็เลยโดดลงไป ที่ช่องง่อนผาซึ่งเสืออยู่ตรงนั้นแหละ ให้แม่เสือกินนะ จะได้รักษาชีวิตของลูกเสือไว้ อันนี้ก็เป็นผลของการที่ฝึกจิตเอาไว้นะที่ว่าเป็นเวนยสัตว์นะเมื่อเราฝึก จิตจนมีเมตตานะ ก็ สามารถที่จะสละชีวิตนะ เพื่อสิ่งอื่นได้ อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย นรชนเนี่ยย่อมสละอวัยวะเพื่อรักษา สละ ทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ สละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต และสละชีวิตเมื่อระลึกถึงธรรมหรือสละชีวิตเพื่อธรรมเนี่ย เนี่ยถ้าเรา ถ้าเราไม่ฝึกจิตเนี่ยมันก็จะ อาจจะทำตรงข้ามนะ ไม่เพียงแต่สละชีวิตผู้อื่นเพื่อตัวเองเท่านั้นนะ แต่บางทียังโง่ถึงขนาดที่เรียกว่าสละชีวิตเพื่อรักษาอวัยวะหรือสละชีวิตเพื่อรักษาทรัพย์สินก็ได้ นะคนที่ยอมตายเพื่อทรัพย์สินเนี่ยมีเยอะ นะหรือคนที่ ยอมสละ ชีวิตเพื่ออวัยวะนะมีนะ เห็นว่าพุงมันใหญ่ร่างกายนี่อ้วนอยากจะลดความอ้วน ยอมนะยอมเสี่ยงตาย นะยอมเสี่ยงตายเพื่อจะลดความอ้วนอันนี้ก็เรียกว่า ยอมเสี่ยงสละชีวิตเพื่อรักษาอวัยวะหรือเพื่อให้อวัยวะมันดูสวยงามนะให้รูปร่างหน้าตามันดูสวย แล้วบางทีก็ตายจริงนะ ตายเพราะว่ากินยาลดความอ้วน หรือว่ายอมตายเพื่อจะให้ร่างกายมันดูดี อันนี้ก็เพราะว่าไม่ได้ฝึกนะไม่ได้ฝึกจิตไม่ได้ ฝึกให้เห็นนะว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำ พูดง่ายคือว่าไม่มีปัญญา ถ้ามีปัญญาหรือมีเมตตากรุณาแล้วเนี่ยนะมันก็จะนำไปสู่การเอื้อเฟื้อเกื้อกูลทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านได้เอาละวันนี้ก็พูดเท่านี้อ่ะเตรียมรับพร